สามก็คือตัวทิศทางของห้องนอนนะครับโดยเฉพาะยิ่งในมุมของการรับแดดนะครับซึ่งมันก็จะมีผลกับเรื่องของการเจาะหน้าต่างนะครับหรือว่าการวางหัวเตียงต่างๆด้วยครับอย่างที่บอกครับถ้าคนที่ตามคลิปวิวบ่อยๆนะครับวิก็จะเน้นตลอดนะครับว่าทิศที่โดนแดดเยอะๆนะครับคือทิศที่เป็นทิศตะวันตกนะครับที่เราจะโดนแดดหนักๆในช่วงเย็นแล้วก็ทิศทางฝั่งทิศใต้นะครับจะเป็นทิศที่โดนแดดค่อนข้างทั้งวันครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้ครับตัวเตียงนอนนะครับหรือว่าตัวหัวนอนนะครับหรือว่าตัวที่เรานอนเองจริงๆครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในการชิดบริเวณผนังที่มันโดนแดดจัดๆครับหมายความว่าอาจจะเป็นตัวทิศใต้นะครับหรือว่าโดยเฉพาะยิ่งครับในมุมของทิศตะวันตกครับเพราะเรานึกภาพครับว่าถ้าเกิดว่าห้องที่เราอยู่ครับมันเป็นห้องที่อยู่ด้านนอกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นทิศตะวันตกมันโดนแดดสาดทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงกลางคืนนะครับเวลาเราเข้ามาครับมันก็จะมีไอความร้อนนะออกมาจากผนังอยู่ดีนะครับไม่ว่าเราจะเปิดแอร์เย็นแค่ไหนก็ตามครับมันก็จะอยู่ไม่สบายอยู่แล้วนะครับนอกจากว่าอย่างที่บอกครับอย่างบ้านเองเนี่ยเราสร้างเป็นผนังสองชั้นนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านปกตินะครับหรือว่าเป็นบ้านที่เป็นผนังชั้นเดียวปกติครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับการวางเตียงหรือว่ายิ่งหัวเตียงเนี่ยเอาไว้ทางฝั่งที่เป็นทิศตะวันตกหรือว่าผนังที่มันโดนแดดจัดๆ